OverTopup สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับ ไปจัดกันเลยครับผม Let's go
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดแพ็ค กองหลังกันนะครับผมกองหลังอิตาลีกองหลัง AC มิลานและอินเตอร์มิลานนะครับ เนสต้านะครับกองหลัง meta 100% นะอันนี้คือแบบ เข้ามาก็จัดเลยครับ เนสต้าว่ะดีด้าและเบเกอร์มี่นะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้มีแพ็คอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับก็แพ็คไลท์กาผมซัดไปแล้วนะครับอันนี้มีเป็นทางด้านของนาโปลีเอนะครับ แพ็คนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ คือมีตัวอ่อนนะครับในแพ็คนี้นะเราก็จะมาจัดกันที่แพ็ค อิตาลีลีกนะครับผม กราเดียนนะครับโอ้โหชื่ออย่างเท่นะครับผมแต่ว่าแปลว่าอะไรวะนะครับอันนี้ไม่รู้นะครับผมก็มาทางด้านของเนต้านะครับเบเกอร์มี่และก็ดีโดนะครับผม ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะเมานะครับถ้าเกิดประตูมาที่หลังก็ไม่เอานะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับผม นี้นะครับผมแนะนำสำหรับใครที่กำลังคิดจะทำ YouTube หรือว่า Stream นะครับต้องการที่แบบ เปิดกล้องเท่ๆนะครับผมก็แนะนำไฟวงแหวนนี้เลยนะครับฮะ ตัวนี้นะครับผมก็เป็นไฟวงแหวนสำหรับไลฟ์สดนะมันก็จะ สว่างสว่างหน่อยนะเปลี่ยนสีได้นะครับ3สีเนาะโหแจ๋วเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังเริ่มคิดจะทำไลฟ์สดนะครับลองดูนะครับนี่สว่างส่องแมวนี่สว่างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ใต้คลิปนี้ครับไปจัดกันได้นะครับสำหรับไฟไลฟ์สดหลังจากพักเบรกโฆษณาเรียบร้อยก็จัดกันเลยละกันนะครับสำหรับเนต้านะกองหลัง meta ที่มี skill 2 skill Aerial Force กับ Long Reach Taker นะครับผมกด1สูตร reset แล้วกดไปเลยนะครับ1สูตรสูตรแรกสูตรเดียวที่เราเคยได้ตัวดีนะครับไปครับผม ทางด้านของเนซ่าครับ มา ขอได้ป่าวะขอแบบมาไวๆอ่ะทุกคนมาครับผมหมุนติ้วติ้วมาแล้วเป็น GK โอ้โห ไฟไม่มีครับ คือสนามไม่ได้จ่ายค่าไฟนะโอ้โหแล้วมายืนปรบมือกันครบ10ตัวอย่างนี้ก็สวยครับ งานนี้สวย โดนไปก่อนครับ1รอบแรกครับ10ตัวแรกโอ้โหอย่างเกลือครับ กด cancel ไปครับ มากด1ดอกกด2หลอกทีแล้วก็ไปครับเป็น CB ว่ะแล้วเป็นใครกันแน่ มึงใครกันเนี้ยนะครับผมโห feel เหมือนไอ้คานาวาโร่นะครับแต่มึงเป็นใครเนี่ย ฉันไม่รู้จักนะอันนี้คือใครผมไม่รู้นะครับโอ้โหคือแบบมึงใครวะนะครับ แล้วเป็นช็อตนี้กดเลยครับไม่มีสูตรมีทองไม่ต้องมีสูตรเรียบร้อยเบเกอร์มี่นะครับแล้วมา2ตัวหรือเปล่าเปิดมาโอ้โหไม่มีช่องครับ ไม่มีประตูโดเรมอนนะครับไม่มีเพื่อนตามมาอย่างไงก็สวยครับผมจบกันที่แค่เบอร์เกอร์มี่1ตัวครับ ในแพ็คขายแม่งหมดนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับผมตัวธรรมดานี่คือแบบโคตรไร้ประโยชน์นะครับ GM เปลี่ยนเป็นการ์ด feature ให้หมดเลยได้ไหมนะครับจะเอาไปทำ booster นะฮะ booster ก็หายากยากเนาะสุ่มมันก็ไม่ค่อยจะได้ดีๆนะครับ จัดไปครับรอบที่4ครับรอบนี้ ลืมจ่ายค่าไฟครับ แต่ว่าเป็นเอซีมิลานนะครับเป็นทางด้านของราเฟลเรอัลนะครับโอ้โห การ์ดธรรมดาอย่างนี้ก็ ชิปหายแล้วครับฉายที่นี่นะ ขายทิ้งให้หมดนะครับเพราะว่าตัวมันไม่มีประโยชน์นะเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์มาครับผมขอหน่อยว่าเน็ตตรงเนตต้าครับ นี่ถ้าเนตต้ามาผมพักเลยนะเนี่ยโอ้โห CB ว่ะชุดเอโอ้โหนึกว่า AC ครับเป็นอินเตอร์นะฮะ แล้วก็แถมว่าไฟไม่มาเขียวก็ไม่มีโอ้โหมึงเป็นใครกันเนี่ย อาคาราบี้นะครับอาคาราบี้เจ็ดเคชื่ออย่างเฟี้ยวนะครับ ก็โดนไปแล้วครึ่งทางนะครับสำหรับแพ็คเบอร์เกอร์มี่เอ้ยโอ้โหเป็น GK โอ้ดีโดโอ้โห แล้วเนต้าผมว่าอย่าบอกนะว่า ลึกอ่ะ ถือว่ามาไวนะครับผมไปกดไป6ทีมา2ตัวนะครับถ้าเป็นทางด้านของเนต้าคือผมจะไม่ไปต่อนะผมจะเก็บทองไว้นะครับผมแต่ว่า มันไม่ใช่เนต้าตัวที่เราตามหากันนะครับผมทุกคน อย่างนี้ก็ต้องไปกันต่อนะครับ ดีด้ามาทำไมนะถึงมี skill ผมก็ไม่ชอบอยู่ดีนะครับ จบกันนะครับจบเจ้าไม่เล้าเหลือจริงๆสวยไม่มา น่าจะไม่สวยนะน่าจะสวยครับอันนี้ ใครก็ไม่รู้นะครับแม่งแทบไม่รู้จักเลยโมโลนะครับไม่โมโรห้าเลย ชื่อโมโรนะครับ โมโรก็ไปครับ เดี๋ยวได้กลายเป็น booster นะครับโมโรนะครับ ไป900ครับCB ว่ะแล้วมันมาของอตาลันตานะครับใครวะเนี่ย ขออนุญาตครับมึงเป็นใครเนี่ยขอดูชื่อนิดนึงนะครับ ไฮเลนนะครับ ไฮเอนนะครับไฮเอน ชื่อแม่งอ่านยากยากนะครับแม่งไม่มีตัวรู้จักเลยนะในแพ็คนี้พวก feature นะครับกดไปครับมีทองไม่ต้องมีสูตร GK ติโบกูตัวไปเนี่ย โอ้ยันซัมเมอร์นะครับ แล้วมันไม่เขียวสักตัวนะโอ้ขายทิ้งแม่งหมดนะครับ สำหรับนักเตะจากลีกอิตาลีนะครับผม มาขอมาก่อนหมด 3,000 แล้วกันนะครับผมไม่อยากเติมเพิ่มแล้วนะครับ ไปครับอัสโนเนสตานะครับผมมาครับมีทองไม่ต้องมีสูตรครับโอ้โหแล้วยืนปรบมือกันครบ10คนอย่างนี้ข้ามเลยครับ ข้ามเลยครับผมโอ้โห เกลือเกินพี่โค พี่แกเอาผมสุดนะเนี่ย กด reset หลอกครับถ้าเกิดว่าผมพลาดกด reset จริงคือผมร้องไห้นะครับ คือแม่งเริ่มต้นใหม่โอ้โหมาเนต้า มาหน่อยแอบโอ้โหแล้วแม่งยืนก็ปรบมือกันครบ10คนอย่างนี้ก็ข้ามนี่ครับ โอ้ผมว่าเอาคนปรบมือออกได้ไหมพี่โคคือแบบมันไม่ลุ้นเลยว่ามันเห็นครบว่าแล้วมันแบบ ไม่มันน่ะพี่โคเอาคนปรบมือออกไปดิ ขอแหละ ทีสุดท้ายโอ้โห แบบเป็น LB ของมิลานนะครับ AC มิลานนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น CB เนี่ยก็ยังได้ลุ้นอยู่นะครับโอ้โห พี่คือใครครับพี่ อ๋อมิสเตอร์บูเตอร์นะครับโอ้โหเดี๋ยวอนาคตนี้ได้เป็นบูเตอร์กันแน่ เหลือ30ครับแต่ว่ายังไม่ได้เนต้าเนาะโอ้โหอย่างนี้ก็คงต้องหาร้านเติมทองแป๊บนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมทองนะแนะนำไปที่ OverTopup นะครับ ร้านนี้ทองราคาถูกถูกกว่าเติมเองเกือบเท่าตัวเลยนะครับทุกคนแนะนำเลยว่า OverTopup ปลอดภัยเติมถูกเติมไวด้วยนะครับแต่อันนี้คือผมแบบว่า แค่เติมแค่นิดหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้เข้าไปเติมที่ร้านนะเพราะว่าจะเอาแค่100เพื่อที่จะกดเนต้าให้มานะครับไปครับผม กดเลยแล้วกันนะครับโอ้โหคือแค่ตัวเดียวก็ไม่ได้นะครับไป เสียเงิน อีกแล้วนะครับ ลุยได้เวลานะครับผม900ทองนี้ต้องมาว่ะก็คือ1ใน3นะครับ1ใน3เนต้าอย่าเล่นพ่อหนักเลยลูกพ่อเจ็บมาเยอะแล้วนะครับสำหรับ การที่เราต้องเติมเพิ่มโอ้โห เกลือชิบหายเกลืออีกแล้วโอ้โห อ่ะอีกสัก1,000 ทองนะครับ เพื่อเนต้าตัวเดียวนะครับ ไปครับกดไปเลยแพ็คนี้ เติมอีกแล้วโอ้ยหมดตูดแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นทางด้านของแพ็ค 1,000 ทองนะครับผมมา เดี๋ยวเราข้ามไปตอนเติมเลยดีกว่านะครับโอ้โหคือเสียตังค์นี่ชอบนะคนดูชอบเห็นผมเสียตังค์แล้วก็ขออนุญาตกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะไม่ได้เปิดกล้องนะครับยังไม่ได้โชว์ความหล่อนี่คืออัดจากโทรศัพท์เพราะว่า ยังไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับก็คืออยู่กันด้านนอกก็เลย ใช้โทรศัพท์อัดจากหน้าจอเฉยๆครับแล้วก็เอามาพากใหม่แล้วก็ใส่ไปครับเป็นทางด้านของเนต้ามา อย่ายาวอย่าลึก จบกันไป epic ครับโอ้โห คือผมต้องดีใจใช่ไหมเนี่ย โอ้มึงไม่ต้องหลอกแล้วมึงออกมาเถอะ มึงจะเดินแอคทำไมวะจริงๆคือแบบ มันเกลือแล้วอ่ะมันเกือบเหมาแล้วอ่ะทุกคนคือแบบโหรอบที่แล้วคานาวาโลก็เหมานะคานาวาโลก็เหมานะรอบนี้มาเนต้าก็เหมาครับ เรียบร้อยครับเนต้าวิ่งออกมาก็เหมาอีกแล้ว ก็เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการเสียตังค์ในครั้งนี้นะครับขอแค่คนดูคนละ1ไลค์ให้ผมแค่นั้นพอนะครับถือว่าเป็นกำลังใจสำหรับ การเล่นเกมการเติมเกมของผมนะครับผม ประมาณนี้ครับมาเดี๋ยวมาใส่ทีมแล้วก็เดี๋ยว ไปรีวิวกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาเนต้าแม่ง หมดตูดนะครับพอสูตรเฮีย สวยแทนใครดี เนมงเนม่าออกไป ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเนม่าเนี่ย โอ้โหแทนใครแทนเนม่าแล้วกัน มาเบเกอร์มี่ครับเบเกอร์มี่นี่เดี๋ยวแทนเนม่า จัดไป คือแบบเนี่ยเอาตัวไหนออกก็เสียดายครับ โอ้โหแม่งแทนตัวที่กูไม่ได้พูดสักตัวนะครับคือมึงดื้อไงโอเคผมประมาณนี้ครับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม